คิดว่าความเป็นอยู่พื้นฐานที่เราควรจะได้รับจากรัฐ ควรจะมีอะไรบ้าง
อืม
ใช่ไหมไม่ใช่เอกชนนะ
อืมรัฐบาลครับอืม
รัฐบาลความแบบพื้นฐานเลยอ่ะคุณผู้ฟังก็จะบอกมาคล้ายๆกันว่าอยากให้เพิ่มในความอำนวยสะดวกหลายเรื่องเลยค่ะ
อืม
ไม่แบ่งมาตรฐานจนเกินไป บางคนก็ พวกเรื่องของอุปกรณ์แพทย์
อือฮึ
จากโรงพยาบาลรัฐการรักษาที่ดี
ครับ
อุปโภคบริโภค
ครับ
Wi-Fi ฟรีนี่ Wi-Fi มันฟรีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอในหลายจุดก็
มันผมว่ายังน้อยอยู่
ยังน้อยใช่ไหม
อืมใช่ครับ
แล้วก็ฟรีอาจจะไม่ค่อยแรง
อืม
อ่ะพื้นฐานการดำรงชีวิตปัจจัย4ปัจจัย5ใดๆก็ตามใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สาธารณูปโภค ที่ดูเหมือนจะดีแต่อาจจะยังไม่ดี
อืม
น้ำดื่มสะอาดอากาศบริสุทธิ์ระบบขนส่งสาธารณสุข อะไรอย่างนี้
อือฮึ
รวมไปถึงเนี่ยจะเน้นไปที่อากาศสะอาดน้ำสะอาด
ใช่ อืม
ไฟฟ้าไฟถนนทั่วถึง
อือฮึ
ระบบขนส่งสาธารณะมีสวนสาธารณะมีห้องสมุดชอบที่และมีคลื่นวิทยุ
ครับ
ให้ชัดๆหน่อย
อืม
คือถามว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานไหมคลื่นวิทยุก็ถือเป็นปัจจัยพื้นฐานแต่อาจจะไปที่ AM
ใช่ครับ
ซะส่วนใหญ่เพราะความถี่ต่ำจะชัดมากกว่า
ครับ
<laughs> เราต้องย้ายหรือไม่เซ่คุณผู้ฟังทางเราก็พยายามแก้ไขตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชื่นชมรายการเรานะคะอ้อมว่ามันต้องการคล้ายๆกัน การศึกษาพื้นฐานใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นภาคบังคับ
อืม
เข้าถึงได้
ใช่
ไม่ต้องใช้เงินเยอะ
ใช่
แล้วถ้าภาคบังคับจริงๆมันไม่ควรจะต้องใช้เงินนอกจากพวกมีค่ารถค่าแต่งตัวอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะซึ่งคุณภาพควรจะไม่ห่างกันมากนักในระดับของประถมและมัธยม
ใช่มันควรจะฟรีด้วยซ้ำอืม อืม อืมใช่ครับ ใช่ระหว่างรัฐ อืม อืม
ในโรงเรียนของที่รัฐบาลจัดด้วยกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ถามว่าที่มันแตกต่างกันอาจจะต้องไปปรับตรงครูหรือเปล่า
อืม
ให้ครูมีแบบทดสอบ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะแบบทดสอบครูที่ทำต่อไปเรื่อยๆให้มีมาตรฐานว่า
อืม อืม
ไม่ว่าจะเรียนที่ไหนก็จะมีความใกล้เคียง
ใช่ครับ
หรือเปล่าอันนั้นก็เรื่องหนึ่งรวมไปถึงสาธารณูปโภคที่ถ้าพูดเนี่ยเยอะมากเลยนะ
ใช่
การเข้าถึงของไฟฟ้าที่ส่องสว่างไม่ว่าจะเป็นทางเดินรถหรือทางเดินคนเพราะอะไรความเปลี่ยวความปลอดภัย
อืม ใช่ครับ อืม อืม
ค่าไฟที่ไม่ดุดัน
ใช่
<laughs> ค่าไฟดุดันน้ำประปาดื่มได้
ใช่
ถูกไหมไม่จำเป็นต้องซื้อน้ำบรรจุขวด
ถูก
ถ้ามันทำได้เพราะเราเคยทำได้มาก่อน
ใช่เราเคยทำได้
เพราะยุคนี้จะให้ลองน้ำฝนกินคงไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ได้แล้วอะปนเปื้อนเยอะเหลือเกินอืม
PM 2 แล้วที่เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้บ้านมีโอ่ง
อืมใช่ครับ
ถูกป่ะการจะเก็บน้ำฝนกินได้บ้านต้องมีโอ่ง
ใช่ ใช่
นะแล้วรวมไปถึงคมนาคม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์
อืม
เรือ
อืม
ควรจะปลอดภัย
อืม
ถูกไหม
รวมทั้งความปลอดภัยของถนนหนทางด้วยอืม
ใช่ไหมแล้วก็ BTS MRT วินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่
อืม ใช่
ควบคุมราคา
ถูกต้องเลย
มีมาตรฐานเอาผิดกับคนที่ผิดได้
ใช่ครับ
ถนนเนี่ยก็คือฟุตบาทเรียบ
อืมถูกต้อง
สำหรับคนเดินถนน
ใช่
ไม่มีมอเตอร์ไซค์มาเฟล
อืม
มีกฎที่ชัดเจน คนผิดกฎทำงาน
อืมใช่
สัญญาณจราจรไฟข้ามถนนทางม้าลาย
อืม อาอืม
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
เอาประมาณนี้แล้วก็อากาศเดินได้ไม่ต้องใส่หน้ากาก
อืม อืมแมสอืม
เพราะว่าค่าครองชีพค่าหน้ากากสูงนะคะ
ใช่ครับแพงครับ
ยังแพงอยู่และยิ่งพอเป็น
อืม
N95 เนี่ย
แพงเข้าไปอีก
น้ำตาจิไหลจะไงไม่รู้แต่ว่าก็ดีกว่าเลือดกำเดาออก
อืม
สวนสาธารณะคนต้องการ
อืมถูกต้อง
ถูกไหม
ถูกต้องครับ
ว่าแล้วก็จะบอกว่ามี
สวนเพลินจิตเปิดแล้ว
สวนเพลินจิตก็คือถ้าคุณมาจากถนนสุขุมวิทตรงนานา
อืม ใช่ครับ
เลียบกับทางรถไฟคุณสามารถไปซ้ายได้
ใช่ครับ
เชื่อมต่อไปตรงสวนเบญ
สวนเบญกับสวนลุมได้อืม
ตรงกลางที่จะเป็นข้างๆของทางด่วน
ใช่ครับ
ตรงนั้นใช้ได้แล้วนะคะสวนสาธารณะห้องสมุด
ใช่ครับ อืม
เราว่าสำคัญ
ใช่สำคัญ
ถึงคนจะอ่านอีบุ๊กได้แต่คนที่อยากเข้าไปห้องสมุดไปค้นคว้าอะไรบางอย่างมันยังมีอยู่สนามกีฬาจำเป็นไหม
อืม อืม ใช่ครับ จำเป็นครับผมว่าจำเป็น
หาย มันไม่ค่อยมีป่ะ
อืม
ก็น้อย
ใช่ๆใช่มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาพยายามกันนะลานกีฬาคนเมืองนะอืมใช่แต่ว่าผมเห็นบางลานก็มืดไฟไม่มีใช่
น้อยไหมน้อย ใช่ แต่บางทีก็น่ากลัว ปิดไปเพราะมืด แล้วว่าปัญหา
กลายเป็นแหล่งมั่วสุมไปแทน
เรื่องไฟเนี่ยสูงเหมือนกัน
อืมใช่ครับ
ตำรวจ ที่พร้อมรับแจ้งเหตุ
อืม
มากกว่าไม่รับ
อืม
คือรับไปก่อนอ่ะ
อืม
มันก็จะอุ่นใจ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
การเข้าถึงระบบสาธารณสุขทั้งกายและใจ
อืม
ถูกไหมเพราะตอนนี้เนี่ยสมมุติเราโทรไป1323
ถูกต้องครับ อืม
สายไม่ว่าง
อืมใช่สายด่วนสุขภาพจิตนะอืมใช่
มันจะว่างยากมาก
อืม
มันไม่พอแล้วตอนนี้คนเครียดเยอะ
ครับ อืม
ถูกไหมแล้วยังมี
ใช่ครับ
universal service ป่ะ
อาใช่
ก็คือ
วันนี้สำคัญอืม
เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะเชื่อมต่อการใช้ใดๆก็ตามระบบทุกระบบ
อืม
ให้เอื้อกับคนพิการคนแก่หรือคนที่มีข้อจำกัด
ใช่ครับ Disable ต่างๆอืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่แบบเบสิกเลยนะ
เบสิกอันนี้พื้นฐานมากๆนะที่ควรจะมีซึ่งบ้านเราก็ต้องยอมรับว่ายังขาดอยู่เยอะ
โอ้ universal service นี่มัน
Universal Service เท่าที่เห็นเลยทางเลื่อนขึ้นลงสำหรับรถเข็นอะไรก็แทบจะไม่มีอืม
รถไฟฟ้า คนท้องหรือคนที่เข็นเด็กอะ
ใช่ครับ
นึกว่าออกกำลังยกเวท
อืม
เห็นใจจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ฟังก็บอกว่าอย่างเช่นค่าอาหารกลางวันที่รัฐให้เด็ก
ใช่ครับ อา อืม
ก็น่าสนใจเพราะว่าอาหารของเด็กเนี่ยมันเป็นอาหารที่จะบำรุงสมอง
ใช่ครับ ถูกต้องเลย
แล้วก็ร่างกายเขา
อือฮึ
ใช่ปะ
ใช่ครับ
เนี่ยถ้าปัจจัยพื้นฐานอย่างนี้มันโอเคนะ
อืม
ก็มันก็จะทำให้รู้สึกว่า มันมีความหวัง
อือฮึ
แต่ทำได้ยากรู้แต่ถ้าทำให้ได้ขยับตัวบ้าง
อืมค่อยๆทำไป
ส่วน ใดๆที่เราไม่เอาไปพูดเทียบกับเอกชนนะเพราะเอกชนอันนั้นเขาขาย
ใช่ครับ
service
ใช่ถูกต้อง
พอขาย service มันจะต้องเราเองก็ต้องไปซื้อ service ของเขาแต่ในส่วนของรัฐบาลน่ะ
ใช่
เราว่าเอาจริงๆข้อหนึ่ง โรงพยาบาลไทยอ่ะใจดีมากแล้วนะ
ครับ
อันนี้ก็พูดแง่หนึ่งหมายถึงว่าโรงพยาบาลรัฐบาลไทยถ้าเทียบกับการเจ็บป่วยถ้าคุณไปเมืองนอกอ่ะ
อือฮึ อือๆอาใช่ๆอืม
เมืองนอกถ้าจะเจ็บป่วยอ่ะ
บางทีเราก็ไม่ได้ยานะอืม
อ๋อไม่ได้แล้วไม่ ไปถึงยังไม่ได้บางทีให้นอนอยู่บ้านด้วย
อืม ใช่
เป็นหวัดไม่ต้องไปหวังยา
อืมใช่ครับ
อันนั้นอาจจะเป็นโซนนั้นหรือทำฟันก็ราคาหัวทิ่มเลย เพราะดิฉันเห็นเพื่อนหลายคนของดิฉันต้องกลับมาทำฟันแล้วมาพบเพื่อน
ถูก บินกลับมาทำฟันใช่ครับ อืม
เอาจริงคือไม่ใช่ privilege อะไรในชีวิตกันหรอก
อืม
แต่มันแพงมันไม่สู้ถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอ้อมว่าเนาะก็ถ้าได้สิ่งเหล่านี้ได้นะมันก็อาจจะทำให้ประเทศขับเคลื่อนไปในทิศทางที่
อืม
ดีทั้งเศรษฐกิจและดีทั้งสุขภาพจิต
EFM DJ Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ